ซื้อนี้มานะครับกับ Seagate One Touch with Hub นะเป็น External Hard Disk แบบ Desktop ตั้งโต๊ะนะครับแล้วต่อไฟเพิ่มขนาดสูงสุดจริงๆอยู่ที่ ยี่สิบ เทราไบต์เลยนะครับก็คือใช้สำหรับเก็บเป็นข้อมูลที่เราใช้งานไม่ค่อยบ่อยนะครับเป็น Cold Storage นะอันนี้ผมซื้อ สิบ เทราไบต์มาราคาที่ประมาณ หกพันเก้าร้อย บาทในช่วง Flash Sale นะครับก็จะมีของแถมเล็กๆน้อยๆให้นะครับอย่างในนี้ก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับมี power adapter สายไฟตัวแปลงให้รวมถึงสาย ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นั่นเองตัวจริงต้องบอกว่าขนาดเนี่ยใหญ่นิดนึงนะครับ เพราะตัวนี้ข้างในคือ hard drive มีบอร์ดมีอะไรต่างๆนะครับ ความจุอยู่ที่ สิบ เทราไบต์นะครับ ก็มีตัวต่อ power กับ ยู เอส บี ด้านหลัง ด้านหน้าจะเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C กับ ยู เอส บี Type A นะครับ เสียบชาร์จได้และทำตัวเองเป็น hub สำหรับเสียบเข้าคอมพิวเตอร์โดยตรงได้นะครับ แน่นอนว่าตัวนี้ผลิตในประเทศไทยนะครับ โรงงาน Seagate อยู่ในประเทศไทยนะ เผื่อใครไม่รู้นะ ตัวนี้ก็สามารถใช้งานเป็น Desktop Hub ได้นะครับ ผมต่อมือถือเข้ากับตัวคอมพิวเตอร์ผ่านตัวนี้ได้โดยตรงนะครับ และความจุอะไรต่างๆ ก็ตรงเป๊ะตามปกนะครับ เสียบใช้งานได้ทันทีเลย ถามว่าทำไมขึ้น เก้า เทราไบต์แทนที่จะเป็น สิบ เทราไบต์ นี่คือการนับเลขนะครับ อันนี้ลองถาม Gemini หรือ ChatGPT ได้ มันตอบให้ได้ครับ ก็เหมาะกับคนที่มีข้อมูลเยอะๆนะครับ อย่างผมมี footage มีรูปภาพเยอะเนี่ย Cold Storage แบบนี้ต้นทุนต่อเทราไบต์ไม่แพงนะครับ เทียบกับ Hard Disk Bay ที่ต้องซื้อแยกมาแล้วราคาจริงๆต้องบอกว่าตอนนี้ Hard Disk แพงมากนะครับ เทียบกับเมื่อก่อนเนาะได้ราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย บาทต่อเทราไบต์นะครับ ใครสนใจก็ลองเข้าไปดูในบ้านส้มบ้านชมพูได้นะครับ เก็บโค้ดส่วนลดกดผ่าน YouTube Shopping มุมซ้ายล่างของคลิปได้เลย สวัสดีครับ